สวัสดีครับ เดี๋ยวจะลองทำรัฐบาลดูนะครับ เออ แต่ว่าคิดว่ารัฐบาลงวดเนี้ยก็ต้องมาอีก ให้ตัวเด่นไปแล้วนะครับ แต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่า <laughs> แพสแพสสวัสดี สี่ร้อยหกสิบสอง คนดูเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะ อันนี้ อยากซื้อหวยบ้าง พี่ต้องสมัครตรงไหน มันขึ้นอะไรอีกวะเนี่ย สวัสดีทุกคนนะ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะ อันนี้ไม่ได้ไปโพสต์เพจแรกเลยนะ คนยังดูตั้งเยอะ ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับพี่ ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ แค่คนละแชร์สองแชร์พอนะครับ ดาวทำไว้แล้ว เว้นน่าจะมาแล้ว ใช่ไหม รอใส่ชุดนะครับ สวัสดีเก้า สี่ร้อยเก้าสิบสองคนดู ถึงเวลาแล้วนะ รัฐบาลงวดเนี้ย เด่นแปดกับห้าบอกเลย เด่นแปดกับห้าพรุ่งนี้อยากรู้ว่าเด่นตัวไหน อยากรู้ว่าสามเม็ดจะให้ตัวไหนนะ จะมาบอก วันนี้บอกตัวเด่นไปก่อน เด่นแปดกับเด่นห้างวดนี้รัฐบาล เด่นแปดกับห้า คิดว่าต้องมา แล้วถ้าพี่สังเกตดูรัฐบาลนะครับ เขาจะออกเลขบนเดียวตัวเดียวกันบนล่าง ไปย้อนดูสถิติได้เลยนะครับ ไปย้อนดูสถิติได้เลยนะ รัฐบาลจะออกบนออกล่างนะครับ ออกมาหลายงวดแล้วนะครับ ถ้าเราสังเกตเป็นคนสังเกต เนี่ยหวยรัฐบาลย้อนหลัง หวยรัฐบาล ย้อนหลัง แล้วล่างจะเล่นง่ายกว่าบน ผมบอกเลย แต่เลขผมมาชอบไปหนีไปอยู่ข้างบนตลอดเลยนะครับ เนี่ยถ้าเราถ้าสังถ้าสังเกตดูนะ ถ้าพี่สังเกตดูนะครับ รัฐบาลนะ มันจะออกจดเลยนะ จดใน memory เลย มันจะออกสี่บนสี่ล่างนะครับ ออกไปแล้วตัดเลยสี่บนสี่ล่าง ตอนนี้เลขรัฐบาลที่ออกบนออกล่างไปนะครับ ก็จะมี เริ่มออกเลยนะ ตอนแรกไหลศูนย์นะครับ แต่ล่างนะ ผมว่ามาแน่นอนงวดเนี้ย ยังไงก็มา เพราะผมดูจากเลขที่มันไหล มาแน่นอน อยากใครอยากเล่นวินล่างนะ วินไปเลยครับ เพราะล่างมันไหลอยู่ไม่กี่ตัวนะครับล่างมันไหลไม่กี่ตัวแต่ถ้าดูจากสถิตินะ เลขมันออกอังคารกำลังวันมีศูนย์มีสามแล้วก็มีห้ามาแน่นอนตัวหนึ่ง แต่ศูนย์อาจจะไม่มาไม่แน่นะครับ แต่ถ้าดูนะ ออกมาแบบนี้ทั้งหมดสามแล้วนะครับออกมาสามงวดนะ เลขที่เลขตัวเดียวกันบนล่างเนี่ยออกมาสามงวดนะครับ ก็จะมีหนึ่งเจ็ดแล้วก็หกหนึ่งหนึ่งออกแล้วตอนนี้นะครับหนึ่งบนหนึ่งล่างออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้หนึ่งบนหนึ่งล่างออกไปแล้ว ห้าบนห้าล่างออกไปแล้วสี่บนสี่ล่างออกไปแล้วตอนนี้เลขที่เหลือบนบนล่างนะครับก็จะมี มีศูนย์ ศูนย์เนี่ยน่าจะมาแน่นอนบนล่างแต่ไม่รู้มางวดไหน ศูนย์บนศูนย์ล่างหนึ่งออกแล้วสองบนสองล่างงวดนี้ไม่มาสองดับงวดเนี้ย ไม่เด่น งวดนี้สองไม่เด่นทั้งบนทั้งไม่เด่นทั้งบนทั้งล่างไม่มาแน่นอนสองเนี่ย สองไม่มาครับตัดออกเพราะฉะนั้นจะมี ศูนย์บน ศูนย์ล่างที่ยังไม่ออกนะครับ แล้วก็ หนึ่งไปแล้วตัดไปสองไม่มาแน่นอนก็จะมีศูนย์บนศูนย์ล่างสามบนสามล่างสี่ออกไปแล้วห้าไปแล้วก็จะมีศูนย์บนศูนย์ล่างหกบนหกล่างเจ็ดบนเจ็ดล่างแปดบนแปดล่างนะครับ เก้าบนเก้าล่างนะครับ เออเนี่ยมีแค่เนี้ยจะมีมีศูนย์มีสามมีหกมีเจ็ดมีแปดเก้านี่น่าจะตัดทิ้งเพราะเก้ามาบ่อย เก้าออกบ่อยครับ น่าจะตัดทิ้งโอกาสเปอร์เซ็นต์ ในงวดหน้าเนี่ยที่จะมาบนมาล่างนะ คิดว่าต้องมีศูนย์มีสามแล้วก็มีแปด ศูนย์สามแปดเนี่ย น่าจะมาสักตัวหนึ่งนะครับ ที่จะมาบนมาล่างหรือไม่อาจจะไม่มาบนมาล่างแต่ผมว่ามันน่าจะมาบนมาล่างอีก เพราะมันออกมาแบบเนี้ยสามงวดแล้ว แล้วถ้าพี่สังเกตล่างนะเอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยแล้วก็ลิงก์ข้างล่างนะครับ ดาวโจนส์คืนนี้เด่นสามกับสี่ แต่จะพูดถึงรัฐบาลให้ฟัง เด่นแปดกับห้าครับอยากรู้ว่าเจาะตัวไหนพรุ่งนี้มาดูแล้วถ้าพี่สังเกตดูนะเลขล่างนะปีเนี้ยเฉพาะปีนี้เอาเฉพาะปีนี้นะ เอาเฉพาะปีนี้นะมันจะเด่นนะที่มันออกบ่อยนะ ถ้าเราสังเกตดูนะครับ มันจะมีเลขเก้า เก้านี่ออกมากี่งวดอ่ะดู เอาแบตหมดดีกว่าแบตอ่อน จดเอานะ เก้านะเก้าจะ ถ้าเก้านะมันจะออกมาทั้งหมดเก้าปีนี้เก้าสองออกมาสองรอบแล้ว ออกวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับก็จะมีเก้าเอาเลขศูนย์ก่อนเลขศูนย์นี่มาที่หนึ่งเลยเลขล่างงวดเนี้ยศูนย์อาจจะมาก็ได้เพราะศูนย์เด่นอยู่งวดเนี้ยศูนย์เด่นอยู่แต่ศูนย์จะมาตัวไหน แล้วหนึ่งหนึ่งก็เด่น ศูนย์เนี่ยออกทั้งหมดนะถ้าเราดูจากถ้าดูจากสถิติจะมี จะออกทั้งหมดมีออกสามศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัวตอนนี้ศูนย์มาที่หนึ่งเลยสำหรับเลขล่างศูนย์มาที่หนึ่งเลยงวดนี้ศูนย์จะมาหรือเปล่ารอติดตาม แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลขเลขหนึ่งเลขหนึ่งนี่จะมาทั้งหมดเอาเฉพาะปีนี้นะ ปีนี้เลขหนึ่งจะมาทั้งหมด สองครั้งนะครับก็จะมีหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ออกมาทั้งหมดสามครั้ง นะครับ ส่วนต่อไปเป็นเลขสอง เลขสองนี่ออก เลขสองนี่ออกทั้งหมดต่อไปเป็นเลขสาม เลขสามนี่จะออกสามศูนย์ศูนย์สามแล้วก็ห้าสามออกสามครั้งตอนนี้เท่ากันแล้วนะมีหนึ่งมีสองมีสามมาอย่างละสามแต้มแต่ศูนย์นี่มาเจ็ดเลย เลขสี่นี่มาแค่ครั้งเดียวนะครับก็คือหนึ่งสี่ตัดงวดนี้สี่ดับล่างด้วยสี่ไม่มาแน่นอน คิดว่านะไม่มาวันเพราะหวยออกวันอังคารไม่เด่น ส่วนเลขห้านะครับก็จะมีห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าแปดห้าสามนะครับออกทั้งหมดหนึ่งสองสามสามงวดนะครับ จับตาไอ้ดีๆจับตาให้ดีๆนะไอ้ที่ออกสามงวดเนี่ยจะมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขห้า มันจะต้องมาล่างแน่นอนงวดเนี่ย ต่อไปเลขเลขหกครับถ้าถ้าดูเลขหกนะจะออกอยู่สองงวดก็จะออกศูนย์หก แล้วก็จะออกหกหนึ่งหกงวดนี้ก็ไม่เด่น คิดว่าหกไม่เด่นงวดนี้หกไม่มาหรอก ตัดเลยครับงวดนี้ตัดหนึ่ง หนึ่งน่าจะตัดหนึ่งเอ้ยหนึ่งตัดไม่ได้ตัดตัวที่ตัดตอนนี้ตัดหกออกก่อนไปตัวหนึ่งหกกับสี่ตัดออกไปเลยล่าง เลขเจ็ดครับปีนี้ออกห้าเจ็ดออกศูนย์เจ็ดนะครับ เจ็ดก็ออกแค่สองครั้งงวดนี้เพราะฉะนั้นตัดออกตัดไปเลยออกแค่สองครั้ง ตัดเจ็ดออกไป แปดล่ะ แปดออกแค่ห้าแปดนะออกแค่ครั้งเดียวนะออกน้อยมากนะครับ เลขเก้าเลขเก้านี่ออกเก้าสองออกเก้าออกเก้าสองสองครั้งเออ แล้วก็เลขศูนย์นี่มาแรงสุดสรุป เลขที่จะมาล่างงวดนี้นะที่เด่นที่สุดนะก็จะมีเลขศูนย์ฟังดีนะเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขสาม แล้วก็ เลขห้า ตัวไหนจะมา เออตัวไหนจะมาตัวไหนจะมาล่าง เอาเถอะมาแน่นอนตัดสองออกเลยงวดนี้สองสองไม่เด่นล่างสองไม่มาสองไม่เด่นล่างก็จะเหลือแค่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสามห้าแล้วก็แปดจับวินนะครับมาแน่นอนล่างแต่จะมาตัวไหน แต่จะมาตัวไหน มาแน่นอนแต่ถ้าคิดว่ากันกันไว้ก็กันเก้าไว้เพราะเก้าออกเฉพาะปีนี้เก้าออกทั้งหมดสามงวดเออเก้าอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะมีเก้าสอง เก้าศูนย์แล้วก็เก้า เก้าสองออกสองรอบแล้วก็เก้าศูนย์ออกรอบนึง จับเลยหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เนี่ยเด่นมากเลยศูนย์ หนึ่ง สาม ห้าลองจับวินดูแล้วก็ แปด แปดครับอีกตัวหนึ่งแปด พี่ก็ลองจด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 เอานะ เอาตัวที่มันออกสามครั้งนี่แหละแล้วถ้าพี่ถ้ามาเทียบดูจากสถิติเลขที่ออกวันอังคารนะกำลังมันมีศูนย์มีสามมีห้าเพราะฉะนั้นนะจับตาสามตัวนี้ศูนย์ สาม ห้าเนี่ยมาแน่นอนตัวหนึ่ง แต่ว่าจะออกตัวไหน แล้วถ้าเลขที่ออกบ่อยที่สุดก็จะเป็นแปดหกเห็นไหมครับแปดหกเนี่ยถ้าสามมาถ้าห้ามาเนี่ยก็จะมาได้สาม ห้า สาม เก้า ห้า สามเนี่ย เออแต่ผมบอกเลยว่าอย่าทิ้งตัวนี้ บอกวันนี้เลย อย่าทิ้งเด็ดขาดมันอาจจะออกอีกเพราะงวดที่แล้วมันออกเก้าสี่งวดนี้มันออกจะมันอาจจะออกเก้าสามอันนี้แค่การคำนวณนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ให้งมงายแต่ถ้าคิดว่าชอบจัด ตัวนี้ครับเนี่ยตัวหลังสุดเนี่ยตัวหลังสุดเนี่ยเออเห็นนะว่าตัวอะไรเนี่ยหลังสุดเนี่ย เนี่ย มันอาจจะมานะครับเพราะว่าเป็นเลขของพระราชินีพันปีหลวง งวดที่แล้วมันออกนะแต่มันออกข้างหน้าเห็นไหมมันออกแปดสามเก้าใช่ไหมเออแปดสามเก้าระวังนะครับ มันออกเก้าสี่งวดนี้มันเก้ามันอาจจะลงมาปึ๊บออกอาจจะออกเก้าสามก็ได้ ไม่รู้นะผมแค่คาดการณ์เฉยๆวิเคราะห์ให้รู้แค่นี้พอ อยากจัดจัดเลยให้ไปแล้วตัวหนึ่ง เก้าสามครับจัดเลย สวยบอกเลยเลขนี้ พอเก้าแปดดังอาจจะมาเก้าสาม ไม่แน่นะครับเพราะว่า สามออกบ่อย ไม่แน่นะอาจงวดนี้อาจจะมาเพิ่มแต้มลดแต้ม สังเกตดูอ่ะรัฐบาลไม่มันมันเล่นไม่ค่อยยากหรอกครับแต่บางบางงวด แต่ช่วงนี้ก็ชอบสับบางทีก็ไม่ชอบออกเลขเพิ่มแต้มลดแต้มแต่เก้าสามสวยนะบอกก่อนเก้าสามสวยนะเล่นให้ดูลอตเตอรี่ <laughs> บอกแล้วทีเด็ดมันอยู่ข้างทีเด็ดมันอยู่ข้างใต้นะครับ บ่วงหน้ากระบาดใส่กระเป๋าเงินได้ใส่ได้ผมก็ใส่กระเป๋าเงินใส่ได้ ผมก็ยังใส่กระเป๋าเงิน
อาจจะเป็นกระเป๋าที่ แบนๆมากไปนี่แหละ
อยากดูไหมลอตเตอรี่รู้พร้อมกันนะเอาบอกเลยบอกตรงนี้แหละบอกตรงนี้แหละ เพราะยังไงมันก็ต้องอั้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเลขผมก็น่าจะไปตรงกับหลายสำนักอยู่แล้วนะ นั่นแหละ ผมบอกไปพี่ไปแล้ววันนี้เด่นแปดกับเด่นห้าผมให้ห้ากับแปดครับแต่ลังเลอยู่ อีกตัวหนึ่งก็คือสาม นี่แหละโตนี่ละที่มักงวดนี้นะ
กับแปดเอาแปดแผงเป็นสามได้
นี่
ระวังสามด้วย
นี่ละตัวนี่ละ นี่แหละครับจัดเลย ชอบก็จัดเลยนะอันนี้แค่อันนี้ซื้อไว้เฉยๆซื้อไว้เผื่อมันออกนะนี่นี่เนี่ยมากมากมากจัดโลดครับนี่ นี่ละตัวนี่ละ เนี่ยเห็นไหมเห็นหรือยัง ชอบครับ นี่ พี่พี่คนไหนเอาไปใส่ YouTube ก็ใส่เครดิตให้ด้วยเด้อ เพราะว่าเห็นหลายสำนักก็ปล่อยไปแล้วนะครับเราก็ปล่อยบ้างแหละเราก็ปล่อยบ้างเพราะพรุ่งนี้เราก็ปล่อยแล้วก็ปล่อยแล้วนี่แหละ เบิงเด้อนี่แหละโตมักงวดนี้ นี่แหละโตมัก ตัวชอบครับนี่แหละชอบงวดนี้เลย มักแหงโอเคนะเฮงๆรวยๆนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะว่างวดนี้ชอบตัวไหนมักตัวไหน เห็นแล้วเด้อเห็นแล้ว เอามาเบิ้ง ใครอยากดูกดหัวใจรัวๆนี่ครับตู้เซฟ กล่องยังไม่ได้เปิดเลยนะ จะเรียกแอดนะบ่มัก ไม่ชอบจริง เก้าแปดแปดนี่เป็นทะเบียนรถนะครับแปดสามนี่นี่ให้ดูนะปกติไม่เคยเปิดเผยที่ไหนนะแปดสามนี่แปดสามสามแปดนี่ เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ ส่วนเจ็ดห้านี่เป็นเลขของพระราชินีก็ติดติดไปนะ นี่เห็นว่าซื้อก็ซื้อแค่นี้ครับไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อบอกแล้วนะ <laughs> ราคาเข้ากลุ่มหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทกลุ่มรายเดือนครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ขายของพี่ถ้าจะเอานะทักเพจละกันเพราะว่าวันนี้หยุด
มาเดี๋ยวดูเขาให้
ทักเพจเลยไปจัดครับเดี๋ยวผมจะไปจัดมั่ง เจเฮงๆรวยๆนะรู้แล้วก็ ไปซื้อนะครับก่อนที่มันจะอั้นนะครับเฮงๆรวยๆสวัสดีครับบ๊ายบาย ฝันดีเด้อฝันดี